สวัสดีครับวันนี้ก็พามาหว่านแหนะครับ วันหยุดยาวของเรา ตรุษจีน ผมแรกจักสิหมานบ่หมานบ่รู้นะครับ แนวแนว
ไม่ดิ้นเลย ฮะ
ไปยังล่ะ กระบอก
ใส่รองเท้าลงมาเชียว เราก็เดินข้างบนเลยหว่านได้อยู่
เออหากินหมานอยู่
เนี่ยปลานี่โคตรอร่อย ทอด เรียกปลาแล้ว ปลาแปบ เออเรียกปลาแปบ หลายตัวอยู่ด้วยนะนี่
เอาแค่ไหนเอาก่อนเอาก่อน
ปลาแปบนี่ทอดแซ่บ
ไหนละป๋า
เอาเลยเหรอตัวเล็กอ่ะ
เอาปลาแปบนี่ทอดแซ่บเลย
โอ้ยเมื่อวานมันได้เต็มเลยนะผมทิ้ง
ตัดหัวตัดหัว
แล้วนี่ว่าไงอ่ะ
ลืมผ้าบัฟมาเหมือนกันเนี่ย บรรยากาศน้ำคลองก็ ปากอ่าวทะเลแห้งแห้ง เฮ้ยยืมเรือเขาไหมเนี่ย ข้ามฟากฝั่งนู้นไหม บรรยากาศสีแดดๆหน่อยนะครับ
เรียกบาทดีกว่า
ลูกอีสานหวานบานอยู่แล้วนะฮะ ดูเขาจับแหดิ
อืม
เอา เอา เอาเอาแม่ ปอด
เอาไปนู่นเลยเหรอ ฮะ
ฮะ
มันก่อน